พันธุศาสตร์ หรือ Genetics ลักษณะทางพันธุกรรม Genetics Characteristic หรือ Traits ลักษณะที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่สู่รุ่นลูก ยิ่งสายสัมพันธ์ใกล้กันยิ่งมีความเหมือนกัน ถูกควบคุมด้วยหน่วยพันธุกรรมหรือยีน คำศัพท์เบื้องต้นที่ควรทราบในการเรียนวิชาพันธุศาสตร์ ยีน หน่วยควบคุมลักษณะพันธุกรรม แบ่งออกเป็น สาม อย่าง หนึ่ง Nucleic Acid สอง ดี เอ็น เอ หรือ อาร์ เอ็น เอ อยู่บนโครโมโซม ยีนแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบ รูปแบบที่ หนึ่ง Dominant gene หรือยีนเด่น เป็นยีนที่ควบคุมลักษณะเด่น เรียกว่า dominance หรือ dominant trait สอง recessive gene หรือยีนด้อย เป็นยีนที่ควบคุมลักษณะด้อย เรียกว่า recessive ตำแหน่งของยีน หรือ locus locus อยู่บนโครโมโซม และยีนที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม จะมีตำแหน่งตรงกันบน homologous chromosome Genotype Genotype คือรูปแบบของยีน เขียนแทนด้วยอักษรภาษาอังกฤษ สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง เรียกว่า dominant gene หรือตัวพิมพ์ใหญ่ สอง recessive gene หรือรูปแบบตัวพิมพ์เล็ก Genotype แบ่งออกเป็น สอง ประเภท ประเภทที่ หนึ่ง homozygous genotype homozygous genotype แสดงรูปแบบของยีนที่เหมือนกัน และอยู่บนคู่เดียวกัน และสิ่งมีชีวิตที่จีโนไทป์มีรูปแบบนี้ จะถูกเรียกว่าพันธุ์แท้ หรือ homozygote Homozygote แบ่งออกเป็น สอง ประเภท ประเภทที่ หนึ่ง homozygous dominant ประเภทที่ สอง homozygous recessive จีโนไทป์รูปแบบที่ สอง heterozygous genotype heterozygous genotype แสดงรูปแบบของยีนที่ต่างกันและอยู่คู่กัน และสิ่งมีชีวิตที่มีจีโนไทป์รูปแบบนี้จะถูกเรียกว่าพันทาง หรือ heterozygote อัลลีล ยีนที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมเดียวกัน แต่มีรูปแบบต่างกัน อยู่บนโลคัสเดียวกันของ homologous chromosome ฟีโนไทป์เป็นลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏออกมาเนื่องจากอิทธิพลของยีนและสิ่งแวดล้อม ความแปรผันของลักษณะทางพันธุกรรม ความแปรผันของลักษณะพันธุกรรม Variation of genetic traits พันธุกรรมไกลกัน จะมีความแปรผันมาก พันธุกรรมใกล้กันจะมีความแปรผันน้อย แฝดร่วมไข่ Identical twin พันธุกรรมเดียวกัน ไม่มีความแปรผัน มีโอกาสน้อยมาก และมักเกิดจากสิ่งแวดล้อม ความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตขึ้นกับปริมาณ ความแปรผันของพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต ตัวอย่างลักษณะทางพันธุกรรม จมูกโด่งหรือแบน ผมหยิกหรือผมตรง การมีหรือไม่มีของไรผม ตาชั้นเดียวหรือตาสองชั้น ผิวดำหรือผิวขาว ระดับสีผิวของคนผิวเหลือง การห่อลิ้นได้หรือไม่ได้ ลักษณะอ้วนหรือผอม สติปัญญาหรือเรียกอย่างว่า ไอ คิว ลักษณะทางพันธุกรรมแบบไม่ต่อเนื่อง ผิวสี หรือเรียกว่าเผือก การมีหรือไม่มีลักยิ้ม การมีหรือไม่มีไรผม การเวียนซ้ายหรือเวียนขวาของขวัญ ระบบหมู่เลือด ระบบ เอ บี โอ การมีหรือไม่มีติ่งหู การห่อลิ้นได้หรือไม่ได้ ลักษณะทางพันธุกรรมแบบต่อเนื่อง ผมสีต่างๆ สีตา สีผิว ส่วนสูงหรือน้ำหนัก ระดับสติปัญญาหรือเรียกอย่างว่า ไอ คิว การให้เนื้อนมของสัตว์ สีของดอกไม้ และผลไม้ การแปรผันทางพันธุกรรม หนึ่ง ลักษณะทางพันธุกรรมที่มีความแปรผันแบบต่อเนื่อง Continuous variation แยกจากกันได้ไม่ชัดเจน มีความแตกต่างกันในแต่ละระดับเพียงเล็กน้อย มักเป็นลักษณะเชิงปริมาณ เมื่อนำมาเขียนกราฟจะได้รูประฆังคว่ำ มักถูกควบคุมด้วยยีนมากคู่ สอง ลักษณะทางพันธุกรรมที่มีความแปรผันแบบไม่ต่อเนื่อง Discontinuous variation แยกความแตกต่างได้อย่างชัดเจนว่ามีหรือไม่มี ลักษณะแต่ละแบบต่างกันมาก มักเป็นลักษณะเชิงคุณภาพ เขียนกราฟได้กราฟแท่ง แยกกันเด่นชัด มักถูกควบคุมด้วยยีนน้อยคู่ ความผิดปกติของโครโมโซมในมนุษย์ ความผิดปกติของโครโมโซมในมนุษย์ มีความผิดปกติที่เกิดจากออโตโซม หนึ่ง กลุ่มอาการดาวน์ซินโดรม สอง กลุ่มอาการเอ็ดเวิร์ดซินโดรม สาม กลุ่มอาการพาเทา สี่ กลุ่มอาการคลีดูชาร์ด ความผิดปกติที่เกิดกับโครโมโซมเพศ หนึ่ง อาการเทเนอร์ สอง กลุ่มอาการไคเฟลเตอร์ สาม กลุ่มอาการ Triple X ซินโดรม สี่ กลุ่มอาการ เอ็กซ์ วาย วาย ซินโดรม ความผิดปกติที่เกิดกับออโตโซม หนึ่ง อาการดาวน์ซินโดรม เกิดจากโครโมโซมร่างกายคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เกินมา หนึ่ง โครโมโซม อาการระยะแรก ระยะแรกเกิดตัวจะอ่อนปวกเปียก ศีรษะและจมูกเรียบแบน ตาห่าง หางตาชี้ ปากปิดไม่สนิท ลิ้นจุกปาก นิ้วมือสั้นและป้อม หัวใจพิการ ปัญญาอ่อน อายุสั้น สอง กลุ่มอาการเอ็ดเวิร์ดซินโดรม สาเหตุ เกิดโครโมโซมร่างกายคู่ที่ สิบแปด เกินมา หนึ่ง โครโมโซม อาการ หัวเล็ก หน้าผากแบน คางเว้า หูผิดปกติ ตาเล็ก นิ้วมือบิดงอ และกำเข้าหากันอย่างแน่น หัวใจพิการ ปอดและระบบการย่อยอาหารผิดปกติ มีลักษณะปัญญาอ่อนร่วมด้วย ผู้ป่วยเป็นโรคนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะเสียชีวิตก่อนอายุ หนึ่ง ปี สาม กลุ่มอาการพาเทาซินโดรม สาเหตุเกิดจากโครโมโซมร่างกายคู่ที่ สิบสาม เกินมา หนึ่ง โครโมโซม อาการมีอาการปัญญาอ่อน ปากแหว่ง เพดานโหว่ หูหนวก นิ้วเกิน ตาอาจพิการหรือตาบอด ส่วนใหญ่อายุสั้น สี่ กลุ่มอาการคริดูชาซินโดรม หรือ Cat Cry Syndrome สาเหตุเกิดจากส่วนแขนของโครโมโซมคู่ที่ ห้า หายไป หนึ่ง โครโมโซม อาการหัวเล็กกว่าปกติ หน้ากลม หูใบหูต่ำ ตาห่าง ปัญญาอ่อน ร้องเสียงแหลมคล้ายเสียงแมวร้อง พบที่เพศหญิงมากกว่าเพศชาย ความผิดปกติที่เกิดกับโครโมโซมเพศ หนึ่ง อาการเทอร์เนอร์ สาเหตุเกิดจากโครโมโซม X หายไป หนึ่ง โครโมโซม ซึ่งพบในเพศหญิง อาการรูปร่างเตี้ย คอสั้น และมีพึงพังผังผืด เป็นแผ่นกว้าง และหัวนมเล็ก และอยู่ห่างกัน รังไข่ไม่เจริญ เป็นหมัน สอง กลุ่มอาการไคลเฟลเตอร์ สาเหตุเกิดจากมีโครโมโซม X เกินมาจากปกติ พบในร่างพบในเพศชาย อาการอัณฑะเล็ก เป็นหมัน รูปร่างคล้ายผู้หญิง สะโพกผาย หน้าอกโต เสียงแหลม แขนขายาว ปัญญาอ่อน กลุ่มอาการ Triple X Syndrome สาเหตุเกิดจากการที่มีโครโมโซม X เกินมาหนึ่ง พบในเพศหญิง อาการลักษณะภายนอกเป็นหญิง อวัยวะเพศไม่เจริญเติบโต หรือเจริญเติบโตไม่เต็มที่ รังไข่ฝ่อ ไม่มีประจำเดือน เป็นหมัน และระดับสติปัญญาต่ำกว่าปกติ สี่ กลุ่มอาการ เอ็กซ์ วาย วาย Syndrome สาเหตุเกิดจากมีโครโมโซม Y เพิ่มขึ้นมาหนึ่งโครโมโซมในร่างกายเพศของเพศชาย อาการรูปร่างสูงกว่าปกติ มีอารมณ์รุนแรง โมโหง่าย อวัยวะเจริญดี ไม่เป็นหมัน พงศาวลี หรือเพดิกรี การศึกษาลักษณะทางพันธุกรรมของคนในหลายรุ่น นิยมเขียนเป็นพงศาวลี หรือเพดิกรี หรือเรียกอย่างว่าพันธุประวัติ เป็นแผนที่เอ๊ะเป็นแผนภาพที่แสดงการสืบสะสายพันธุ์ หรือลำดับเครือญาติที่เกิดจากการศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมทางโครโมโซม หนึ่ง ตาบอดสี Color blindness เป็นกลุ่มอาการที่ตาของผู้ป่วยแปรผลแปรสภาพสีผิดไปจากผู้คนที่เป็นตาปกติ สาเหตุเกิดจากเซลล์ประสาทชนิดหนึ่งในม่านตาซึ่งมีความไวต่อแสงต่างๆ มีความบกพร่องหรือพิการ ทำให้ดวงตาไม่สามารถที่จะมองเห็นสีบางสีได้ ตาบอดสีมีหลายชนิด เช่น ตาบอดสีที่มองเห็นสีเขียวกับสีแดงไม่เห็น หรือ red green blindness คนตาบอดสีชนิดนี้จะมองสี คนตาบอดชนิดนี้จะมองเห็นสิ่งต่างๆ ในโลกนี้เป็นสีน้ำเงิน สีเหลือง สีขาว สีดำ สีเทา พบโรคนี้ในผู้ชายมากกว่าผู้หญิง เนื่องจากว่ายีนที่ควบคุมการสร้างรงควัตถุรับสีชนิดสีแดงและสีเขียวนั้นอยู่บนโครโมโซม X สอง ภาวะ สอง ภาวะพร่องเอนไซม์กลูโคสหกฟอสเฟตดีไฮโดรจีเนส คนที่เกิดภาวะบกพร่องเอนไซม์ชนิดนี้ แล้วจะทำให้เกิดอาการเม็ดเลือดแดงแตกได้ง่าย พบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิง อาการภาวะซีดจากการที่เม็ดเลือดแดงแตกอย่างฉับพลัน โดยในเด็กทารกจะพบว่ามีอาการดีซ่านที่ยาวนานผิดปกติ ส่วนในผู้ใหญ่นั้นจะพบว่าปัสสาวะมีสีดำ ถ่ายปัสสาวะน้อย จนอาจนำไปสู่ภาวะไตวายเฉียบพลันได้ สาม เลือดจาง ทาลัสซีเมีย มีความผิดปกติทางพันธุกรรม ทำให้มีการสร้างโปรตีนของเม็ดเลือดแดงผิดปกติ เม็ดเลือดแดงจึงมีอายุสั้นและถูกทำลายได้ง่าย พบได้ทั่วโลก ผู้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายปริมาณเท่าๆกัน อาการ ซีด ตาขาว สีเป็นสีเหลือง ตัวเหลือง ตับโต ม้ามโต ผิวหนังตา ผิวหนังดำคล้ำ หน้าเปลี่ยนรูป จมูกแบน กะโหลกศีรษะหนา โหนกแก้มสูง คางและขากรรไกรกว้าง ฟันบนยื่น กระดูกเปราะ ร่างกายเจริญเติบโตช้ากว่าคนปกติ แคระแกะแกร็น ท้องป่อง โอกาสเสี่ยงของการเป็นโรคทาลัสซีเมีย หนึ่ง ถ้าทั้งพ่อและแม่เป็นโรคทาลัสซีเมีย สอง ถ้าทั้งพ่อและแม่มียีนแฝงหรือเป็นพาหะ สาม ถ้าพ่อหรือแม่เป็นยีนแฝงเพียงคนเดียว สี่ ถ้าพ่อหรือแม่เป็นโรคทาลัสซีเมียเพียงคนเดียว และอีกฝ่ายเป็นยีนปกติ ห้า ถ้าพ่อหรือแม่เป็นโรคทาลัสซีเมียเพียงคนเดียว และอีกฝ่ายเป็นยีนแฝงหรือเป็นพาหะ การถ่ายทอดลักษณะหมู่เลือด เป็นลักษณะที่ควบคุมด้วยอัลลีลที่มากกว่าสองอัลลีล ยีนที่กำหนดลักษณะหมู่เลือด เอ บี โอ ของคนที่มีอัลลีลสามอัลลีล คือ A B และ O ทำหน้าที่ควบคุมการสังเคราะห์แอนติบอ ทำหน้าที่ควบคุมสังเคราะห์แอนติเจนบนผิวเซลล์เม็ดเลือดแดง โดยอัลลีลเด่นคือ A และ B ทำให้เซลล์สังเคราะห์แอนติเจนชนิด A และชนิด B ส่วนอัลลีลด้อยคือ I เล็ก หรือเรียกว่า O เป็นอัลลีลที่ไม่สามารถสังเคราะห์แอนติเจนได้